ที่ยวเวียดนามไปกับทัวร์คุ้มไหม อี พี หนึ่ง ในทัวร์นี้นะคะ เราไปทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนค่ะ จุดหมายหลักนะคะ ก็คือเมืองซาปาและฮานอยค่ะ เราเริ่มจากกรุงเทพบินตรงไปยังสนามบินนอยบาย ใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น จากนั้นเราก็นั่งรถบัสต่อประมาณ หก ชั่วโมง เพื่อเข้าไปยังซาปาค่ะ ซึ่งในระหว่างทางนะ ทัวร์จะพาเราแวะไปทานมื้อกลางวัน ซึ่งมื้อนี้นะคะ จะเป็นเฝอเขามีให้เลือกเป็นไก่หรือว่าเนื้อก็ได้ค่ะ หลังจากทานเสร็จนะคะ เราก็นั่งรถต่อไปยังตลาดเมืองเหล่ากา ซึ่งที่นี่นะคะ เป็นเมืองชายแดนที่ติดกับมณฑลยูนานของจีนค่ะ ภายในตลาดนะคะ ของขายเยอะมากๆทุกคน มีแต่แบบของแปลกๆทั้งนั้นเลย ก็ถือว่าแบบเดินเล่นเพลินๆแหละทุกคน เขาไม่ได้มีขายแค่ของสดนะคะ เขายังมีพวกของใช้ของเล่นเด็กแบบนี้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนั่งรถต่ออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อเข้าไปยังตัวเมืองซาปาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปยังตัวเมืองซาปานะ เราจะต้องมาแวะเปลี่ยนรถกันก่อน เพราะว่าเขาไม่ให้รถบัสคันใหญ่เข้าไป มาถึงที่นี่สี่โมงครึ่งอากาศกำลังดีเลยนะ ที่พักที่ทัวร์จัดให้นะคะ เราจะนอนกันที่อาซัวซาปาโฮเทลค่ะ โดยเราจะนอนที่นี่สองคืนเลยนะคะ ห้องพักที่นี่นะดีมาก จะบอกว่าห้องใหญ่และเตียงนุ่ม และที่สำคัญนะวิวสวยมากๆ เอาจริงๆคือโชคดีมากเลยนะวันนี้ที่มาแล้วไม่มีหมอก ฟ้าเปิดขนาดนี้ไม่ได้วิวสวยก็ให้มันรู้ไปเถอะ ไม่ได้สวยแค่วิวจากห้องนอนนะทุกคน แม้แต่ห้องอาหารก็ยังชมวิวสวยๆได้เลย แต่มันก็คือวิวเดียวกันนั่นแหละ แต่วิวจากห้องพักมันจะดูสวยกว่า อะ ตอนนี้ก็คือเช็คอินเสร็จแล้ว กำลังรอเวลานัด เพราะว่าไกด์อะเขาจะพาเราเดินทัวร์ในเมือง โดยจากที่พักเราจะเดินไปยังจัตุรัสกลางเมืองได้เลย ถ้าใครอยากดูคลิปแบบไม่ตัดไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ จากที่พักเราเดินมาจุดนี้นะ ประมาณ ห้า นาทีเอง มาเริ่มกันที่แรก ไฮไลท์ที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปก็คือตึกซันพลาซ่า ตึกสวยสไตล์ยุโรปที่ใครมาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปเพื่อเช็คอินค่ะ ที่เที่ยวแต่ละจุดนะคะเขาจะอยู่ใกล้ๆกันเลย มากันที่ต่อไปค่ะโบสถ์หินซาปา สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยฝรั่งเศส เป็นสัญลักษณ์ของเมืองซาปาเลยนะ สัญลักษณ์เก่าแก่กลางเมือง บรรยากาศคลาสสิก ปัจจุบันนะคะที่นี่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและศูนย์รวมกิจกรรมของชุมชนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะพาเราเดินชมรอบๆเมืองต่อค่ะ และสถานที่ต่อไปที่เขาพาไปนะ เขาจะพาเราไปที่ร้านหญิงลี ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านดังในกลุ่มคนไทยนะ ร้านนี้เขาก็จะเน้นเสื้อผ้าแฟชั่นอะเนาะ ก็ไปดูแล้วกันก็มีหลากหลายยี่ห้อแหละ ร้านแนวแบบนี้ก็มีอยู่หลายร้านเหมือนกันลองเดินเล่นดูค่ะ หลังจบจากร้านนี้นะเขาก็ปล่อยเราอิสระ แล้วเขาจะนัดเราเจอกันที่โรงแรมนะเพื่อกินมื้อเย็น พอถึงเวลานัดหมายเราก็จะมาเจอกันที่ห้องอาหาร เมนูแรกเป็นปลาเท้าทานแบบซาซิมิ มาถึงเนี่ยเขาก็จะสอนทานก่อนเลย โดยใช้แป้งห่อแล้วเอาปลาเท้าไปจุ่มในน้ำมะนาวเพื่อฆ่าเชื้อ ห่อด้วยผักตามใจชอบเลย ใครอยากทานเผ็ดก็ใส่วาซาบิลงไป ต่อไปนะเป็นเมนูไฮไลท์เลย ชาบูปลาสเตอร์เจียน มื้อนี้เขาจะเสิร์ฟไวน์แดงให้คนละหนึ่งแก้วด้วยนะ หลังจากมื้อเย็นเราก็ไปเดินเที่ยวตรงจัตุรัสต่อ บรรยากาศตอนดึกคึกคืนยิ่งกว่าตอนเย็นอีก จริงๆบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะที่ว่าคนออกมาเยอะช่วงนี้ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่อันไม่อยากให้ทุกคนพลาด ก็คือการไปนั่งทานอาหารสตรีทฟู้ด ถ้าทุกคนไปนะจะเจอร้านแนวนี้เยอะเลย ถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของซาปาเลยนะ ใครที่อยากดูบรรยากาศเต็มๆแบบไม่ตัด กดเข้าไปดูที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์และกดติดตามให้ด้วยนะ มีคลิปให้ดูอีกเพียบเลย